หมัด ช่วงต้นยกของ มวยจากเหนือนะครับหนึ่งปฐพี ต่อยแล้วดักเตะดักแทงครับ ฟ้าวิเศษเดินนะครับเดินเพื่อจะใช้พลังที่มีอยู่นะครับ เร่งทำคะแนนแหละครับแต่ว่าการเดินเข้าไปแล้วโดนหมัดเนี่ยครับ พูดถึงความหลากหลายหนึ่งปฐพีนั้นมีอาวุธที่หลากหลายกว่านะครับแต่ว่าจังหวะการเดิน
สวัสดีครับ หนึ่งปฐพีเป็นไงบ้างน้องวันนี้
อืดครับ ไม่ได้ต่อยมา5-6 เดือนเลย
อืดเลยเหรอ
อืดครับ
มีจังหวะที่เราพลิกกลับมาได้เปรียบมาด้วยนะ
ครับ
เออ
มัน
คือมันคิดช้าทำช้าหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
หยุดไปทั้งหมดกี่เดือนอ่ะ
ก็ตั้งแต่โควิดนะครับ
อ๋อก็คือหยุดโควิดนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ไม่ก็คือแล้วก็ไม่ได้ซ้อมเลยช่วงนั้น
ไม่ได้ต่อย ซ้อมครับ แต่ มันไม่ได้ต่อยจริง ไม่ได้ขยับร่างกายจริงครับ
อืม มีอาการเจ็บอะไรบ้างไหม
ไม่มีครับ
แต่อืด
คือครับมัน
อยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้อง
อาวุธ ถนัดมันก็ไม่ค่อยออกไม่ค่อยถนัด
มีอะไรบอกแฟนๆบ้าง
ก็ ขอโทษแฟนๆภาคเหนือด้วยครับ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังครับ จะพยายามกลับไปแก้ไขครับ
ไปหน้าเอาใหม่นะ ครับผมอ่ะสู้ๆครับ โอเค มาอัดวิดีโอ สวัสดีครับฟ้าวิเศษเป็นไงบ้างน้องวันนี้ เป็นไงบ้าง
ก็ เตรียมตัวมาดีพอสมควรครับ
รู้สึกว่าจะกลับไปเป็นรองด้วย
กลับมาราคาเป็นรอง
เป็นไงวันนี้คิดว่าคู่ต่อสู้มาดีขนาดไหน
ก็มาดีอยู่ครับ
แต่ว่าเรานี่
ขยันเราขยัน
ไม่มี ถามจริงถอยหลังกันไหม
ไม่เป็นครับ
ถอยหลังไม่เป็น
ครับ
นะครับตอนนี้น้ำหนักที่ดีที่สุดน้ำหนักเท่าไหร่
ขอ113ครับ
113ดีที่สุดวันนี้อยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างฟ้าวิเศษ
ก็ขอบคุณแฟนคลับครับที่ติดตามครับไฟหน้าต้องดีกว่านี้ครับ
ครับ ชนะกี่ไฟต์แล้วครับ
3ไฟครับ
3ไฟต์มีในใจไหมอยากจะเจอใครไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
112 13ได้
ครับ
ครับพี่โหน่งครับวันนี้
ครับ
พอใจมากน้อยขนาดไหนพี่
ก็พอใจระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เพราะว่าที่เราวางไว้คือมันน่าจะดีกว่า
อืม
คือจังหวะเด็กอาจจะตื่นด้วย
อืม ครับ
ก็เลยว่ามันทำให้แบบจังหวะที่เราสอนไว้บางอย่างเขาขาดไปเดี๋ยวต้องไปเพิ่มหน่อย
ครับ ครับผม
เพราะอนาคตมันต้องเจอมวยที่เก่งกว่านี้เราก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆครับ
มองอนาคตยังไงบ้างกับเด็กคนนี้พี่
คือตอนเนี้ยก็อยากให้เขาชิงแชมป์115ให้ได้ เพื่อว่าเป็นเกียรติประวัติของตัวเขาเองด้วยแล้วเด็กตั้งใจซ้อมคือทุกคนนะครับ
ครับ
ถ้าตั้งใจซ้อมมันต้องได้ดี
ครับ
ฝากถึงทุกคนด้วย
ครับผม ครับผมยินดีด้วยนะครับฟ้าวิเศษครับ
ขวาแลกขวามาจากขวาของฟ้า <coughs> วิเศษนี่เป็นแข้งเลยนะครับ นี่มาเป็นชุดครับ1 2 3ครับ super slow นะครับเตะติดท่อนแขนครับคืนครับติดเหมือนกันครับต่างคนต่างรับด้วยหมัดแล้วดักแทงครับฝั่งของหนึ่งปฐพีพอเสร็จเดินเข้าไปเดินนี่ก็โดนเข่าเข้าไปครับ แล้ว ตามครับ ต้นยกนั้นหมัด ช่วงต้นยกของ มวยจากเหนือนะครับหนึ่งปฐพี ต่อยแล้วดักเตะดักแทงครับ ฟ้าวิเศษเดินนะครับเดินเพื่อจะใช้พลังที่มีอยู่นะครับ เร่งทำคะแนนแหละครับแต่ว่าการเดินเข้าไปแล้วโดนหมัดเนี่ยครับ พูดถึงความหลากหลายหนึ่งปฐพีนั้นมีอาวุธที่หลากหลายกว่านะครับแต่ว่าจังหวะการเดิน